สวัสดีค่ะ นางสาวณัฐการโต๊ะชิมนะคะ ชื่อเล่นครูโบนะคะ เป็นครูประจำชั้นป.1/1 กับคุณครูพิเชษฐ์รัตนเรืองศรีนะคะ ชื่อเล่นครูต้นนะคะ เบอร์โทรติดต่อโทรศัพท์ของครูโบนะคะ ก็ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเลยนะคะ ครูโบนะคะ สอนวิชาภาษาไทยชั้นป.1 ถึงป.2 นะคะ ต่อไปครูโบจะอธิบายใบงานของสัปดาห์ที่ 1 นะคะ มีทั้งหมด 4 ชุดกับอีก 1 ใบความรู้นะคะ ใบที่ 1 นะคะ เป็นใบความรู้เรื่องพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูก มีทั้งหมด 2 หน้านะคะ เริ่มต้นที่กอไก่นะคะ ให้น้องฝึกอ่านตามใน YouTube นะคะ ที่ครูได้แปะลิงก์ไว้ให้ในกลุ่ม แล้วก็สามารถสแกน QR code ได้จากใบงานนะคะ ให้น้องตัวอย่างเช่นนะคะ ให้น้องอ่านว่ากอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อให้เขาจำเสียงของพยัญชนะได้นะคะ ในใบงานก็จะมีภาพประกอบ มีตัวหนังสือประกอบ แล้วก็อ่านคำอ่านนะคะ ออกเสียงว่าอะไรนะคะ ก็ลองไปฝึกตามใน YouTube ก็ได้นะคะ จนจบถึงฮอนกฮูกนะคะ อันนี้รบกวนให้ผู้ปกครองช่วยดูน้องๆอ่านหน่อยนะคะ เมื่อพอเขาอ่านได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเข้าสู่ใบงานที่ 1 แบบไม่มีรูปภาพประกอบ มาเช็คว่าเขาจำเสียงของพยัญชนะได้ไหมนะคะ ให้ผู้ปกครองให้เขาชี้ไปทีละตัวนะคะ อ่านกอไก่อ่านว่ากอแบบนี้นะคะ หรือคนที่เขาอ่านได้แล้วก็ให้เขาอ่านกอไปเลยก็ได้ กอ ขอ ขอ คอ แบบนี้นะคะในส่วนนี้ขอให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอไว้หน่อยนะคะ มาแลกเปลี่ยนกัน ว่าน้องอ่านได้ถึงไหนแล้วนะคะ เอาพอที่น้องได้นะคะ อันนี้ใบนี้ครูจะให้ไว้เลยนะคะ ไม่ต้องส่งคืนคุณครู เอาไว้ท่องทุกวันจนกว่าจะจำได้นะคะ รบกวนผู้ปกครองถ่ายวิดีโออัพลงกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ ก็เป็น QR code วิดีโอที่จะใช้สอนน้องๆในช่วงวันหยุดนะคะ วิธีการกดเข้าลิงก์วิดีโอที่ 1 นะคะ วิดีโอการอ่านพยัญชนะไทยนะคะ ครูจะแนบลิงก์สีฟ้าแบบนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองกดไปที่วิดีโอที่ต้องการจะดูนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอการฝึกอ่านก่อนนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ
ฝึกอ่านพยัญชนะในภาษาไทย เด็กๆ ฝึกอ่านตามกันด้วยนะครับ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ
แล้วก็ให้นักเรียนอ่านตามนะคะ เขาจะมีเวลาให้นักเรียนอ่าน
ขอขวด อ่านว่าขอ
จนถึงฮอนกฮูกอ่านว่าฮอนะคะ
ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ
แบบนี้เป็นต้นนะคะ จนถึงฮอนกฮูกอ่านว่าฮอนะคะ ที่ให้ท่องแบบนี้ เพราะนักเรียนจะได้รู้จักเสียงของพยัญชนะแบบสั้นๆนะคะ นักเรียนจะต้อง คิดให้ไวนะคะว่าตัวนี้เสียงอะไรแล้วนำไปผสมกับสระมันจะไวขึ้นนะคะ ใบงานที่2นะคะ เป็นเรื่องการเขียนพยัญชนะตามรอยปะนะคะ เพื่อฝึกกล้ามเนื้อมือให้แข็งแรงนะคะ ก็ให้นักเรียนคุ้นชินกับพยัญชนะแต่ละตัวนะคะ จากภาพนะคะ ให้นักเรียนดูภาพแล้วก็ เวลาคัดก็ให้ท่องไปด้วยตัวนี้ตัวอะไรนะคะ เขียนตามรอยปะให้ตรงเส้นนะคะ ตั้งแต่กอไก่ ไปจนถึงฮอนกฮูกนะคะ ใบงานส่วนนี้ก็จะใช้เวลานานกว่าใบงานอื่นๆนะคะ ให้แบ่งเวลาทำได้นะคะ ใน5วันนี้อยากจะทำใบไหนก่อนก็ได้นะคะ ส่วนวิดีโอที่2นะคะ การคัดนะคะ ฝึกคัดตามรอยปะนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้ง2แบบเลยนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อีกวิดีโอหนึ่งก็จะมี อัดความอธิบายประกอบด้วยนะคะ ดูได้ทั้ง 2วิดีโอเลยค่ะ
เรามาฝึกเขียนเพื่อเรียนรู้พยัญชนะไทยกันดีกว่าเด็กๆ พยัญชนะไทยมี 44 ตัวนะจ๊ะ เอ้า ไปฝึกเขียนกันเลย กอไก่ ลากเส้นตรงขึ้นไป แล้วหยักหัวนิดนึงเหมือนปากไก่ ลากไปทางขวา แล้วลากลงมา
นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เข้าสู่ใบงานที่ 3 นะคะ เป็นเรื่องการจับคู่พยัญชนะไทยจากภาพนะคะ ให้นักเรียนกากบาททับ พยัญชนะให้ตรงกับรูปภาพที่ครูให้ไว้นะคะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ เป็นรูปอะไรคะ รูปไก่ ก็จะมีตัวอักษรมาให้นักเรียนเลือก หลังจากที่นักเรียนได้คัดแล้วก็ได้ท่องทุกวันจนคุ้นชินหน้าตาของมันแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเลือกกาให้ตรงกับภาพนะคะ มีทั้งหมด 2 หน้านะคะ ในส่วนของใบงานที่ 4 นะคะ จะเป็นใบงานเรื่องการคัดชื่อและนามสกุลของตนเองนะคะ ก็จะมีตัวอย่างชื่อของนักเรียนแต่ละคนนะคะ จะไม่เหมือนกัน แล้วก็มีเส้นปะให้นักเรียนนะคะ คัดเพื่อฝึกความคุ้นเคยในชื่อตัวเองนะคะ และก็ในทุกๆใบงานนะคะ จะมีช่องให้เขียนชื่อตรงด้านบนนะคะ ก็ถือว่าเป็นการฝึกเขียนชื่อโดยไม่มีเส้นประนะคะ ให้นักเรียนฝึกเขียนได้ทุกใบนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำใบงานนะคะ แล้วก็วิธีการเข้าชมสื่อการสอนนะคะ ใบงานทั้งหมดนะคะ ส่งรวบรวมส่งภายในวันเสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ แล้วก็ให้มารับใบใหม่กลับไปทำด้วยนะคะ สู้ๆนะคะทำใบงานให้เสร็จแล้วก็เจอกันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ